หลังบุก
I'ma flex on my ex, flex on the hoe. You still be in my head, so I'ma let you know. I realize how much I want you.
เบื่อ
มาแล้วตัด ตายตาย
ตรงนี้ก่อนละกัน
โอ้โหตาย บูมีอีกตัวบูมีอีกตัวกับผม มีตัวบูมีตัวหน้ามึงหลัง
ไปด้วยกันบูมเดี๋ยวกูระเบิดบูม
เรื่อยใช่เหรอ สวยไอ้บูมไม่ใช่บูมไอ้ของ
เมื่อไหร่จะ4 ล้านแล้วเนี่ย
ไม่ได้ว่า
4 ล้านแล้วเนี่ย
อยากระบายไงอยู่ก็ กูมาช่วย
กูให้เต็มคาราบาวเลย เดี๋ยวคน ระเบิดก่อนตายวันสุดท้าย
ดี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 
ใครอยู่สาม
ไอ้ฟิล์ม
ตายไปเห็นล้างตึกไหมน่ะ ตัว หาไม่เจอ ตาย
หรอครับพี่ครับหาพี่ครับพี่ฝั่งครับ
ไอ้พ่อ
แม่
ไอ้บนหน้าประตู2 ตัว สองตัวโบออกไปตรงออกไปหนึ่ง หน้ามีระวัง ตัว ตายเลยตายหนึ่งผม ตัวนี้เก็บไปไว้ เข้าไปเลยเข้าเลย แล้วหาข้างทางเอาหัวตัว เอาหนึ่งไปแล้วอ่ะ
ก็เป็นแค่ไม่ตัวไม่ว้า
ไ
ขี้กันวะ ไอ้ลูกนิ่มขนาดนี้มันคนละขี้กันวะ
อะไรผมแตก
ไอ้ลูกกูเป็นใครได้จะหนาว นิ่มขนาดนี้มันคนละขี้
แดงแป๊บ เย้เย้เย้
บางทีมันเข้าบางพื้นที่อะไอ้แล้วแม่งสีแม่งคล้ายกันอะ ใครหัดกูเองโอเค
โอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้ชื่อมันคุ้นชิบหาย
เก็บของหน้าโพสเลยของหน้าโพสเต็มเลย
อะไรเนี่ย